Event ใหม่มาแล้วนะครับทุกคน โดยจะจัดขึ้นตั้งแต่วันพุธที่ เก้า กรกฎาคมจนถึงวันพุธหน้าที่ สิบหก กรกฎาคมในเวลา เจ็ดโมงเช้าครับ และในรอบนี้นะครับมี Event ใหม่เข้ามาจริงๆด้วยนะที่ไม่ใช่ Event รอบก่อนนะครับ จะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ เอาละครับ เรามาพูดถึง Event เก่ากันก่อนเนาะ ซึ่งในที่นี้นะครับเผื่อท่านใดเนี่ยเข้ามาเริ่มเล่นใหม่ หรือว่าไม่ได้ตามเก็บในแต่ละสัปดาห์นะครับ จะได้พอทราบบ้างว่า Event เนี่ยมันคืออะไรบ้าง Event แรกนะครับเราจะอยู่กับ A Silent Flash เนาะ ซึ่งเราจะต้อง hunt เจ้าตัว Art Tempered Rey Dau ครับ ก็คือ Rey Dau ส้มนี่แหละ อย่างที่เห็นเลยเขาจะต้องการ เอช อาร์ ที่ ห้าสิบ เป็นต้นไปครับ แล้วก็ของรางวัล reward ที่เราจะได้รับนะครับ จะมีเงินที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ให้ผมพูดตามตรงเลยผมว่า quest นี้เนี่ยได้เงินค่อนข้างเยอะครับสำหรับใครที่กำลังถังแตกอยู่เอาของไป craft อาวุธอาเทียน เอาเงินไป craft ชุดนู่นนี่นั่นหรืออาวุธจนหมดแล้วนะครับ ก็สามารถมาฟาร์มใน quest นี้ได้เลยเนาะ แถมเราเนี่ยยังสามารถได้ในส่วนของชุดเรดาวส้มอีกด้วยนะครับ ท่านใดที่ชอบ Latent Power ชอบ skill ที่เพิ่ม Critical Affinity นะครับ ก็สามารถไปฟาร์มชุดกันได้เลย ส่วนต่อมานะครับก็คือ Event ที่มีชื่อว่า Bullet in the Rain ครับ เราจะต้องไป hunt เจ้าตัว Tempered Rarabarina หรือก็คือ Rarabarina สีม่วง ต้องการ เอช อาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปครับ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยของ Reward ที่เราจะได้รับนะครับจะเป็นในส่วนของ Material ของ Rarabarina ปกติทั่วๆไป เพียงแต่ว่าเราจะยังได้รับในส่วนของ ออฟของอาวุธเพิ่มเติมครับ ในส่วนของออฟอาวุธเพิ่มเติมนะครับ ถ้าท่านใดยังขาดเจ้าตัว Jewel ของอาวุธอยู่เนี่ยก็ไปฟาร์มกันได้เลย และ Event เก่าอันสุดท้ายนะครับ เราจะอยู่กับ Sand Scarlet Soul ครับ ต้อง hunt เจ้าโดชาคุมานั่นเอง ในที่นี้นะครับก็เป็นการฟาร์ม Jewel Decoration เหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นออฟในส่วนของ Armor หรือก็คือชุดสวมใส่นั่นเอง ท่านใดที่กำลังตามหาอยู่เนี่ยก็สามารถไปฟาร์มกันได้นะ เอาละครับ ในที่สุดเนี่ยเราก็อยู่กับ Event ใหม่จริงๆสักทีนะครับ เราอยู่กับ Event ที่มีชื่อว่า An Infernal Red Blare เราจะต้อง hunt เจ้าตัวนูยูด้าครับ หรือก็คือหมึกไฟนั่นเอง ต้องการ เอช อาร์ ที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไป ส่วนของ Reward ที่เราจะได้รับนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Material ของนูยูด้า จะมีตั๋วใบใหม่ด้วยที่มีชื่อว่า Necklace Ticket ครับ แล้วก็จะมีตั๋วอีกใบหนึ่งก็คือตั๋ว Azure Meal Voucher ที่เอาไว้ทำอาหารนั่นเอง ถือว่าเป็น Event ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นอกจากจะได้ชุดสวมใส่ใหม่ เรายังคงได้ตั๋วทำอาหารที่ปกติเราไม่ค่อยจะพบเจอกันอีกด้วยนะครับ เจ้านูยูด้าเป็น monster ธาตุไฟที่แพ้ธาตุน้ำเป็นหลัก ผมเองก็แนะนำให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นอาวุธอะไรก็แล้วแต่นะ ให้คุณเนี่ยไปหาอาวุธธาตุน้ำไปต่อกรกับเขาน่าจะง่ายที่สุดนั่นเองครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยลงที่แคมป์สี่เพราะว่าจะใกล้นูยูด้ามากที่สุดนั่นเอง หลังจากที่เราเริ่ม quest นะครับเราจะเจอกับนูยูด้าที่ map ไฟครับแล้วที่ map ไฟแห่งนี้นะครับมันก็จะลดเลือดเราเรื่อยๆนะเพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยมันค่อนข้างร้อนระอุเลยทีเดียว ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเตรียม cool drink ไปทานเผื่อไว้ด้วยนะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้เตรียมไปภายใน map นะครับเขาจะมีแมลงสีฟ้าๆครับให้เราเก็บได้อยู่เนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจไปถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมก็แนะนำว่าให้ทานแมลงให้เรียบร้อยก่อนนะไม่งั้นเนี่ยเลือดของเราจะหมดโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับข้อควรระวังอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเจ้านูยูด้าเนี่ยมีท่าโจมตีไฟที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวมันจะเป็นการโจมตีไฟเป็นรูปกรวยครับแล้วก็พ่นไฟออกมาเรื่อยๆนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครเนี่ยเห็นและจับจังหวะได้เนี่ยก็ให้หลบซะน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้ารับ damage ไปตรงๆเลยเนี่ยผมว่าก็อาจจะมีนอนแมวกันอยู่บ้างนะ ตัวผมเองนะครับใช้ build tank ของผมที่ผมแบบว่าบิวไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีค่าต้านทานไฟอยู่พอสมควรก็ถือว่าไม่น่ามีปัญหาสักเท่าไหร่ครับอย่างที่เห็นเลย Divine Blessing ก็ช่วยทำงานเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจ build tank นะครับผมจะปักหมุดไว้ที่คลิปด้านล่างแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยลองไป build ตามกันดูได้นะ หลังจากที่เราจัดการกับนูยูด้าได้นะครับเราก็จะได้ของ reward ที่เป็นในส่วนของ Material นูยูด้าครับแล้วของใหม่ที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเป็น Necklace Ticket หรือก็คือตั๋วใบใหม่นั่นเองซึ่งตั๋วใบนี้นะครับจะไปสร้างชุดสวมใส่อะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ในเรื่องของชุดสวมใส่นะครับผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าไปคุยกับน้องเกมม่าคนนี้เลย สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมจะขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงเนาะก็คือน้องเกมม่านะครับที่สร้างชุดเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ map ไหนมันก็สามารถสร้างชุดได้เหมือนกันชุดเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับแล้วก็ถ้าเป็นของอีเวนต์นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องเลื่อนลงมาล่างสุดเสมอนะก็คือถ้ามีอีเวนต์อะไรใหม่ๆมีชุดอะไรใหม่ๆคุณสามารถเลื่อนลงมาล่างสุดแล้วคุณจะเจอชุดที่ต้องการได้เลยและนี่ก็คือ cutscene ที่ผมรอคอยมาตั้งนานผมขอชม cutscene สักครู่นะ แม่หลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ได้มี cutscene นี้ให้ชมเลยหวังว่าทุกคนจะคิดถึงเหมือนผมนะ และนอกจากชุดเราเนี่ยก็จะมีชุดน้องแมวด้วยนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาล่างสุดอีกเช่นเดียวกันแล้วก็จะเป็นชุดกระดิ่งแบบนี้เลยใครสนใจก็ไปตาม craft กันดูได้นะ เอาเลยครับและนี่ก็คือวิธีการใช้ตั๋วทำอาหารนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เพื่อนๆเปิด World Map แล้วก็มาที่ map มุมขวาบนสุดเลยซึ่ง map นี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Grand Hub ครับ map Grand Hub เนี่ยถ้าคุณวาร์ปลงมาแล้วนะครับก็วิ่งตรงลงมาด้านล่างได้เลยจะพบกับโต๊ะทานอาหารนั่นเอง ซึ่งในโต๊ะทานอาหารนี้นะครับก็จะมีเมนูอาหารจาก map ต่างๆมากมายแต่ว่าตั๋วที่เราไปฟาร์มเนี่ยก็คือตั๋ว Azure Meal Voucher นะครับจะทานอาหารได้แค่ชิ้นนี้เท่านั้นนะบวกกับว่าเราจะต้องใช้ตั๋ว Pick a Meal Voucher เพิ่มเติมอีกด้วย ซึ่งคุณสมบัติในการทานอาหารนะครับที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือ Insulant ครับ จะมี skill ทางด้านขวามือที่มีชื่อว่า Insulant Meal ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยกันตายได้หนึ่งรอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครขาดแคลนด้านอาหารครบชิ้นเหมือนผมนะครับ คุณก็สามารถไปฟาร์มตั๋วแล้วก็มานั่งทานอาหารที่ Grand Hub กันได้เลย ต่อมานะครับในอีกหนึ่ง Event ใหม่นะครับเราจะยังคงอยู่ที่ Grand Hub อีกเช่นเคย แล้วเราจะต้องเดินมาคุยกับ เอ พี ซี ผู้ชายคนนี้ครับ เอ บี ซี ผมพูดผิดใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> เราจะต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นะครับ เราจะพบกับ Event Arena ใหม่ครับ ซึ่งจะเป็น Challenge Quest ตัวใหม่นั่นเอง Challenge Quest ตัวนี้นะครับ เราจะต้องไปลุยกับเจ้า Mizutsune ครับ แล้วในที่นี้เนี่ยจะเป็น quest ใน Arena ต้องการ เอช อาร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป เล่นได้สูงสุด สอง คนนะครับ คุณจะเอา เอ็น พี ซี ไปด้วยก็ได้ หรือคุณจะโซโล่ไปเล่นคนเดียว หรือว่าจะไปเล่นกับคนอื่น หรือเล่นกับเพื่อนคุณก็ได้นะ ในที่นี้นะครับเผื่อทุกคนยังจะไม่เข้าใจ quest Arena เนี่ยจะเป็น quest ที่สุ่มอาวุธมาให้เราครับ เราไม่สามารถ set build อะไรไปได้เลย ถ้าคุณได้ A นะครับภายในเวลา สี่จุดสามศูนย์ นาที คุณจะได้ pendant สวยๆที่เป็น limited ตัวนี้เลยนะครับ ผมจะขึ้นภาพให้คุณดู ซึ่งในตัวนี้นะครับผมก็รู้สึกว่ามันสวยงามมากเลยทีเดียวนะ ก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ก็อย่าลืมไปล่ากันนะ แล้วถ้าใครได้ A แล้ว มาแบกผมด้วยนะครับ <laughs> ผมไม่ได้จริงๆครับ แล้วนี่ก็คือ gameplay แรกนะครับที่ผมไปสู้กับ Mizutsune นะ ในที่นี้นะครับผมเอาในส่วนของ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่ามีน่าไปด้วยครับ เป็นน้องดาบโล่นั่นเอง แล้วการต่อกรกับ Mizutsune เนี่ยผมก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้สู้กับเขาสักเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะตามท่าทางไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานมากพอสมควรเลยทีเดียว และในที่สุดนะครับผมก็สามารถจัดการกับ Mizutsune ได้ในรอบแรกนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะยากมากจนเกินไป แต่ว่าที่ยากใน quest challenge แบบนี้นะครับก็คือการทำเวลานั่นเอง ซึ่งในการทำเวลานะครับอย่างที่เห็นเนี่ยสี่นาทีครึ่งเนี่ยผมว่ามันเร็วมากพอสมควรเลยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ตั้งใจเล่นแบบว่าสุดๆแล้วนะ ถึงแม้จะเป็นอาวุธที่ไม่ถนัดแล้วก็ใช้ไม่ค่อยเป็นก็ตาม แต่ว่าการตั้งใจเล่นของผมเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยจบที่เวลา หกนาทีสิบวิไปนั่นเองครับ ผมแนะนำนะครับว่าถ้าคุณอยากจะลองโซโล่เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ work กว่า เพราะว่าน้อง เอ็น พี ซี นะครับไม่ค่อยได้ช่วยเราทำ damage ขนาดนั้น ถึงแม้ว่าจะมีล่อ monster อยู่บ้างนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่าไปตีคนเดียวเนี่ยน่าจะสบายใจสุดๆแล้วล่ะ แต่ถ้าคุณอยากไปตีสองคน ผมก็แนะนำให้ไปตีกับเพื่อนหรือตีกับคนอื่นน่าจะ work กว่านะ และนี่ก็คือทั้งหมดใน Event ของสัปดาห์นี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่เจอเรดาวส้มเนี่ยก็ไปจัดการให้เรียบร้อยจะได้มีชุดสวมใส่กันนะ แล้วก็ Event ใหม่ที่มีชุดสวยๆอันใหม่เนี่ยก็อย่าลืมไปฟาร์มกันนะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ช่อง Fukdukdik ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ